เป็นไงล่ะ แค่ประตูก็อึ้งไปเลยไหมล่ะ สูงใหญ่ เปลี่ยนไหมล่ะ เปลี่ยนหมดเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนตั้งแต่นี่เลยจ้ะรั้วหน้าบ้านนะจ๊ะ เปลี่ยนใหม่หมด เจ้าของบ้านบอกบ้านพี่ไม่ใหญ่เลยบ้านเล็ก ไม่ใหญ่ตรงไหนคะ Project Final มาแบบ <laughs> คนมีความรัก คนหวานแหววนะจ๊ะ นี่ซอฟต์พาวเวอร์ไหมล่ะ สีชมพู เตี่ยวผ้าถุงเธอ ฉันมาแบบว่าขอความเป็นแบบพื้นเมืองนิดหน่อยนะจ๊ะ อินเทรนด์กับเขาหน่อยขอซอฟต์พาวเวอร์แบบ bollydesign จ้า กับ Project Final โปรเจกต์ที่ 51 บ้านเอกชัย 109 ทั้งภายนอกและภายในจะตกแต่งปรับปรุงยังไงพร้อมแล้ว หลังนี้เลยจ้า ไปเลย ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่โปรเจกต์ที่ 51 บ้านเอกชัย 109 สวัสดีค่ะ พบกับ bollydesign878 แล้วนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ แค่ประตูก็อึ้งไปเลยไหมล่ะ สูงใหญ่โปร่งนะจ๊ะ เป็นประตูรั้วระแนง เป็นบานพับนะจ๊ะ เปิดออกนอกนะคะ นี่ แล้วก็ปิด เห็นไหมคุณดูเป็นแผงเลย ขอดูรูปบรรยากาศเดิม บ้านหลังนี้ข้างนอกหน่อยสิ เปลี่ยนไหมล่ะ เปลี่ยนหมดเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนตั้งแต่นี่เลยจ้ะรั้วหน้าบ้านนะจ๊ะ เปลี่ยนใหม่หมด เดิมก็จะเป็นรั้วแบบนั่นแหละคุณตามรูปนี่แหละนะ เราปรับใหม่เปลี่ยนใหม่ทำให้มันดูชรูดนะคะทำโทนสีใหม่ให้ดูโปร่งตาสะอาดตา ดูผู้ดีนี่ อยู่เอกชัยแบบว่าบ้านหลังเนี้ยเลิศสุดละในซอย 109 ฝั่งนี้เองนะจ๊ะก็เป็นประตูเล็กซึ่งจะไป เขาเรียกอะไรนะ เป็นประตู service นะจ๊ะ ไม่อยากเปิดประตูใหญ่ก็เปิดประตูเล็กเข้าไป ข้างในก็ปรับพื้นใหม่ ด้านนอกปรับพื้นใหม่เป็นคอนกรีตสแตมป์หมดเลยนะคุณเห็นไหม โทนสีเทาอ่อนนะคะ เพื่อให้เข้ากับบ้านที่เป็นสไตล์แบบภายนอกเน้นโทนสีสว่างสว่างด้านข้างนะจ๊ะ เพิ่มความนี่เท่ๆหน่อยจ้ะกรุด้วยกระเบื้องหินอ่อนลายแร่ออกน้ำตาลทองนะคะ ติดไฟเดี๋ยวก็มีเลขที่บ้านอยู่นะคะ มองเข้าไปข้างบนค่ะนี่ข้างบนนะคะ ช่องทรงช่องแสงต่างๆ ถูกเจาะรวมถึงราวระเบียงหน้าบ้านเพื่อให้ดูโปร่งขึ้น ขอดูรูปข้างบนแบบเน้นๆหน่อยสิคุณสมัยก่อนเป็นยังไง พอเจาะใหม่ปุ๊บนะคะ คุณจะได้เห็นนะคะ ว่าเราพยายามเล่นเส้นสายนะคะ รวมถึงทะลุมาฝั่งนี้เลยคุณทะลุมาฝั่งนี้เลยเห็นไหมมันเปลี่ยนหมดเลยนะคะ แล้วก็ไหนๆมาทางนี้ละอ้อมมาดูด้านข้างจ้ะก็คือเป็นการต่อเชื่อมนะคะ อย่างคลิปแรกเลยที่เราเคยบอกนะคุณก็คือด้านล่างเขาเนี่ยยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ เป็นพื้นที่เช่าเราไม่ได้ปรับปรุงข้างล่างนะคะ ดังนั้นล็อกตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของผู้เช่าทั้งหมดเลย แต่เราปรับปรุงข้างบนนู่นคุณ นู่นทั้งแถวเลยยาวไปนู่นเลย ปรับปรุงหน้าต่าง ปรับปรุงโทนสีใหม่เจาะช่องใหม่อ่ะนั่นแหละจ้ะเป็นไงล่ะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้นบ้างจ้ะมามุมฝั่งนี้บ้างนะคะเน่เลยคุณเน่ มุมฝั่งนี้จ้ะเดิมไม่มีอะไรกั้นอะไรเลยโปร่งๆหมดเลยนะคะ ตอนนี้เรา decorate ระแนงพรางตาเข้าไปแถมยังกันขโมยไปในตัวนะคะ กั้นปิดเรียบร้อย ปรับโทนสีใหม่เรียบร้อย หน้าจั่วทั้งหลาย decorate ใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันต่อ โล่งมากเลยคุณ มันโล่งมากเลยนะคะ ขอดูรูปบรรยากาศเดิมก่อนสิ นั่นแหละบรรยากาศเดิมนะจ๊ะ ตรงนี้เองเดิมไม่มีนะคะ ห้องนี้ถูกต่อขยายออกมานะจ๊ะ ผลักฟังก์ชันของผนังออกมานี่เลยนะจ๊ะ ได้อีกหนึ่งห้องเป็นห้องอเนกประสงค์เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าห้องอเนกประสงค์เป็นห้องอะไร ส่วนฝั่งนี้วางงานระบบไว้นะคะ วางงานระบบไว้นี่เลยคุณปั๊มน้ำนะคะ แท้งน้ำแล้วก็วางระบบประปาขึ้นจ่ายไปยังชั้น 1 ชั้น 2 ทั่วพื้นที่เลย แล้วก็พื้นนี่คุณพื้นคอนกรีตสแตมป์นะคะ ที่จากหน้าบ้านจนถึงในบ้านทั้งหมดก็คือเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ปรับพื้นใหม่เปิดพื้นใหม่นะคะ คุณจะเห็นบรรยากาศว่ามันคุมโทนสีนะคะ สีเทา สีขาว แล้วก็สีไม้นะคะ ในบริเวณตรงนี้ ส่วนหน้าตรงหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างที่แบบสีดำให้มันดูขับออกมา ประตูนี่เลยคุณประตูขอนำเสนอนะจ๊ะประตูไม้สักนะจ๊ะพร้อมประตูบานเล็กนะคะเผื่อขนของชิ้นใหญ่เป็นบานเล็กเป็นกระจกใสนะคะ มองทะลุได้ ติดมือจับนี่ digital door lock ของเฮฟเล่นะคะหน้าตรงหน้าต่างเจาะช่องใหม่เป็นบานเปิดทั้งหมดเลยนี่เป็นบานเปิดทั้งหมดเลยนะฮะบ้านไหนชอบบานเลื่อนก็บอกเราได้นะจ๊ะชอบบานเลื่อนสำหรับบ้านที่มีพื้นที่ที่มันกางออกมาได้ก็นี่ค่ะ ใช้เป็นบานเปิดก็รับลมเต็มๆเลย ไปดูข้างในกันต่อจ้ะ แอดโอ้ยประตูไม้สักมันสวยจริงๆเนาะคุณเป็นเคล็ดบางคนก็บอกว่าเป็นเคล็ดบางคนก็บอกว่าโอ้เป็นแบบว่าโชว์เนื้อไม้นะคะ นี่เลยนะคะ คุณเห็นเลยนะคะว่า space ตรงนี้ที่ถูกปรับใหม่ เดิมตรงนี้จะเป็นโซนรับแขกทั้งหมดเลยขอรูปบรรยากาศเดิมโซนนี้ทั้งหมดหน่อยสิ ก็จะรกนะคะค่อนข้างรกแล้วพื้นก็ระเบิดหมดเลย ดังนั้นพื้นใหม่ของเราเน่คุณพื้นใหม่ทั้งหมดของเรานะคะ ปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน ขนาด 60 คูณ1เมตร 20 นะคะ ผิวเงาเดินเข้ามานึกว่าอยู่โรงแรมเพดานปรับใหม่นะคะ ระบบไฟแน่นอนทำใหม่นะคะ ฝ้าทำฝ้าหลุม1หลุมนะคะ เปิดเข้ามาเป็นเหมือน hall นะคะ hall foyer ตรงนี้เนาะจัดวางเฟอร์นิเจอร์แบบเบาๆก็พอนะคะ บริเวณตรงนี้เหมือนกับรับพลังงานนะคะ ส่วนฝั่งนี้เองนี่คุณจะเห็นกระจกกั้นนะคะ กระจกกั้นทั้งหลายถูกแบ่งเป็น 3 ตอนนะคะ นี่เลยแบ่งเป็น 3 ตอนค่ะ เปิดได้หมดอิสระซ้ายขวาจะเลือกไปฝั่งไหนก็ได้ เชื่อมต่อไปยังห้องอเนกประสงค์ที่บอกไง ตอนนี้เขาทำห้องอะไรตามมาเลยจ้ะ นี่คุณตอนนี้ก็ทำเป็นมุมรับแขกนะจ๊ะห้องนี้จะเป็นห้องแบบว่าดูหนังดูทีวีนะคะ นี่โซฟา น่ารักสีน้ำตาลนะคะ โต๊ะกลางจัดวางไปก็ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่านั่งได้สบายเป็นมุมสบายนะ ดูแล้วก็เป็นมุมแบบว่าน่าสนใจอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะคุณจะติดตั้งทีวีหนึ่งเครื่องใหญ่ ๆ ก็ได้มีไฟกิ่งให้ด้วยนะจ๊ะมีไฟหลืบให้ด้วย มีโคมไฟให้ด้วยนี่เห็นไหมสวยไหมสร้างบรรยากาศ แต่ตอนนี้เขาเจ้าของบ้านขอวางเป็นมุมทำงานตรงนี้หนึ่งมุมนะจ๊ะก็สวยดีเรียบร้อยดีนั่งทำงานนั่งแบบว่าทำนั่นทำนี่เล็กๆน้อยๆไม่ซีเรียสอะไรก็จัดวางเป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชัน ไปดูโถงข้างนอกกันต่อจ้ะ กั้นแอร์กั้นเสียง กั้นพื้นที่ส่วนตัวก็ลากไปเลยจ้ะเห็นไหมว่าแบบว่าฟังก์ชันได้เป็นสัดเป็นส่วนเลยคุณ มามุมนี้ก็จะเป็นอะไรได้จากมุม pantry จ้า pantry ของเราเป็นไงล่ะหรูไหมดูเท่ดูหล่อดูแมนแมน smart smart เลยนะคะเคาน์เตอร์ตัว L ขอรูปเดิมตรงนี้เถอะสิ อ่ะเป็นไงล่ะ ลืมของเดิมไปเลยใช่ไหมล่ะเคาน์เตอร์ตัว L นะคะ คุณจะเห็นว่าตรงนี้ <laughs> ทำไมมันเป็นก้อนๆอย่างนี้ ตรงนี้มันเป็นงานระบบใหม่ที่เราวางขึ้นมานะคะ ก็คือช่องชาร์ปนั่นเองนะคะ ก็จะมีท่อและเสาบ้านอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลย แบบว่าเป็นก้อนตรงนี้นะคะ เป็นก้อนฟังก์ชันที่มันเป็นฟังก์ชันงานระบบนั่นเองเคาน์เตอร์ตัว L top ด้วยหินจริงแน่หินอ่อนจริงทั้งหมดเลยนะคะ ข้างล่างคือฟังก์ชันทั้งหมดไมโครเวฟตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะจ๊ะ ตู้เย็นยังไม่มานะจ๊ะ ข้างบนมีตู้ลอยเก็บของ ตู้ลอยเก็บของนะคะ วางของเก็บของได้ เล่นโทนสีนะคะดำขาว ขาวแบบไม่ใช่ขาววอกนะ เป็นขาวอมเทาลายแพนด้า ทางออฟฟิศเองจะเรียกแพนด้านะคะ ก็คือขาวดำนั่นเอง ตัดกับดำนี่ดำลายหินยังมีฟังก์ชันนี่ค่ะเตา induction บ้านไหนที่เป็นเตาไฟฟ้าจะเป็นเตา induction นะจ๊ะ3หัว กลางใหญ่เล็กนี่อยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะ ไฟมีชั้นวางจานคว่ำจาน มีซิงค์ขนาดใหญ่หลุมใหญ่ งานระบบตรงนี้เราวางใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะขุดถังแซกตรงนี้ค่ะนี่ยังมีฝางานระบบอยู่เลยนะคุณ ถังแซกขุดตรงนี้วางระบบใหม่ทั้งหมด เชื่อมต่อกับระบบห้องน้ำไปดูห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้ก็ถูกต่อขยายมานะคะเพื่อให้ได้ฟังก์ชันครบที่สุด ฟังก์ชันมีอะไรบ้างเอาแต่ข้างในก่อนเลยนะ ฟังก์ชันข้างในนะคะก็จะมี rain shower นี่ชุด rain shower พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น 1 ตัวนะคะ มี shelf กระจกวางของ มีชักโครก มีชักโครก มีโถปัสสาวะชาย อ่างล้างหน้าค่ะนี่พร้อมกับ top หินนี่ top หินนะคุณ มีตู้เตี้ยข้างในให้ มีกระจกเงา มีไฟส่องให้นะคะ น่าจะได้สวยๆ ผนังทั้งหมดนะคะ ถูกกุด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะขลิบด้วยโทนสีน้ำตาลทองนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นกระเบื้องลูกฟูก กระเบื้องลูกฟูกนะถ้าคุณเห็นนะเป็นกระเบื้องลูกฟูกเป็นลายลูกฟูก เป็นลายลูกฟูกนะคะขีดกับแถบ border สีดำมีการกั้นพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก temper นะคะเป็นชุดบานเปิดนี่เรียบร้อยค่ะสวยไหมห้องน้ำเลิศนะคะไม่พอนะจ๊ะยังมีไฟหรี่สร้างบรรยากาศ บันไดที่นี่เจ้าของอยากได้โทนสีแบบว่าสว่างๆนะคะ อันนี้คือบันไดไม้พาวเนียเลยนะคะ จริงๆพาวเนียจะเป็นสีแบบสีธรรมชาตินะคะ ก็กัดสีให้มันอ่อน อยากได้สีอ่อน แต่คราวเนี้ยพอมันย้อมจริงเนี่ยมันจะไม่ได้สีอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือการเป็นการเบรกสีเข้าไปทำให้บันไดดูสว่างขึ้นออกโทนขาวครีมครีมนี่คุณนะรวมถึงราวจับไม้บันได ทั้งหมดเปลี่ยนใหม่ ไม้เดิมจะเป็นไม้แดงแล้วเอามาต่อกันนะคุณมันก็ตอนนี้ปรับโทนสีใหม่สว่างขึ้น เจาะช่องพื้นที่ตรงนี้ก่อใหม่ขึ้น โคมไฟเพดานเน่เลิศเลิศมากเลยเห็นไหมบรรยากาศดูอบอุ่นอบอุ่น แต่ว่าวันนี้บอลลี่ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ มาพร้อมกับ interior ประจำไซต์งาน เป็นใครไม่ได้เลย นอกจากน้องเบลจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเบลเคยคุมงานที่ไหนนะ
ที่ศุภาลัยค่ะ
ศุภาลัยนะจ๊ะศุภาลัยแล้วก็ปิดงานไปเรียบร้อยแล้วนะก็ต้องไปติดตามกันเอง บ้านหลังนี้เป็นไง
ค่ะ ก็ขึ้นมาชั้นสองคือ โปร่งโล่งมากเลยค่ะ
โปร่งโล่งมากเลย
ใช่ค่ะ
ฉันไม่เชื่อขอดูรูปหน่อยสิ ก็คือต้องตะแคงเดินนะคะ <laughs> ตอนที่วันที่เรามาครั้งแรกคือเราก็ตะแคงเดินเข้าตรงนั้นเข้าตรงนี้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้เป็นไง โล่ง บ้านนี้กว้างไหม
กว้างมากค่ะ
กว้างมากเลยนะคุณ คุณดูสแปนเสา กี่ช่วงเสา 1 2 3 4 ช่วงเสาค่ะ ไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะคะ
เริ่มแล้วอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง แล้วอันนี้เราเพิ่มบล็อกแก้วขึ้นมาสอง
บล็อกแก้วขึ้นมา 2ฝั่งแล้วก็เป็นหน้าต่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
บานเปิดเหมือนกันคุณ
ลม
โอ้ยลมโกรกมากเลย
ดีมากค่ะ
แต่เสาไม่ใช่เสาไฟแต่สายไฟก็คือ <laughs> น่ากลัวอยู่นะ หล่อนไปเต้นเหมือนที่ฉันเต้นศุภาลัยสิหล่อนทำได้เหมือนฉันนะ ไม่ได้ก็ต้องได้นะจ๊ะพร้อมหรือยัง สเต็ปมาค่ะ มันไม่เหมือนฉันค่ะ ไปดูห้องอื่นต่อจ้ะ มาแล้วห้องแต่งตัว ขอรูปเดิมห้องนี้หน่อยสิ ตอนนี้ก็คือปรับเป็นยังไงเบล
ค่ะก็อันนี้ก็จะปรับเป็นโทนสีขาวผนังขาวแล้วก็พื้นเราจะให้เป็นกระเบื้องยางค่ะ
SPC โทนไม้นะคะ โทนไม้นะคะ
ค่ะ
ห้องนี้ดูสว่างขึ้นมากเลยเห็นไหมคะ
สว่างขึ้นค่ะ
สว่างมากเลยนะไม่ใช่สว่างธรรมดานะคะพร้อมช่องแสงใหม่ที่ปรับใหม่ด้วยนะคะ ให้ดูสูงโปร่งขึ้น ดังนั้นห้องนี้เก็บเสื้อผ้าเก็บตู้อะไรก็เก็บไปเลยจ้ะห้องต่อไปจ้ะห้องอะไรเอ่ย
ค่ะอยากนำเสนอห้องนี้มากเลย
นำเสนอเหรอคือห้องอะไร
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำไปเลยจ้ะ
สวยไหมคะ
สวยนึกว่าอยู่โรงแรมเริ่มจากฝั่งนี้เลย
ค่ะตอนแรกอะค่ะคือ เมื่อก่อนนะคะจะเป็นอ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำขอดูรูปเดิมอ่างอาบน้ำนะจ๊ะคราวนี้ปรับฟังก์ชันใหม่ลงระบบใหม่มีอะไรบ้าง
มันจะมีซิงค์ล้างหน้าค่ะ
ซิงค์ล้างหน้า
มีโถปัสสาวะชาย
โถปัสสาวะชาย
แล้วก็มีชักโครกใหญ่ๆให้เลย
มีชักโครกใหญ่ๆอันหนึ่งกระจกเป็น LED ด้วยนะคุณกระจกไฟปรับสีได้
ค่ะปรับได้
ปิดเปิดโอเค โทนสีสวยเนาะนี่กระเบื้องใหญ่นี่ว่ะกระเบื้องใหญ่ใช่ไหม
สวย ค่ะกระเบื้อง 60 เมตรยี่ค่ะ
กระเบื้องใหญ่ 60 เมตรยี่คุณเจ้าของใจถึงนะ60 เมตรยี่ปูไปเลยจ้านี่แร่สีแดงทองทองนะจ๊ะกระเบื้องหินอ่อนสีดำข้างในเป็นไงเบล
ข้างในจะเป็นโซนเปียกค่ะเราจะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกนะคะในส่วนของโซนเปียกค่ะเราก็จะมี
โซนเปียก
rain shower ให้
Rain shower นะจ๊ะ
ค่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
กั้นด้วยกระจก temper ห้องนี้ห้องใหญ่นะคะ
กว้างมากค่ะ
คุณดูกระจกกระจกไม่ได้อยู่ริมนะคะกระจกอยู่กลาง นี่เลยคุณเพราะพื้นที่มันใหญ่มากเลยอะข้างในเป็นโทนเทาใช่ไหมโทนเทาพื้น
ใช่ค่ะ พื้นใส
ด้าน
ใช่ค่ะกันลื่น
ส่วนผนังจะเป็นพื้นเงาเงานะคะลายหิน
เงา ค่ะ
สวยจัง
ค่ะตอนแรกก็คือห้องเนี้ยมันจะไม่มีหน้าต่าง
มีหน้าต่างเหรอ
ไม่มีค่ะ
หรอ โอ
ใช่ก็คือทึบเล้ยอันนี้เราก็ทำหน้าต่างให้
อุ้ยเป็นมุ้งจีบด้วยฉันเพิ่งเห็น
ใช่ค่ะ
มุ้งจีบด้วยนะจ๊ะนี่คุณมุ้งจีบบางคนแบบว่าไม่ชอบมุ้งแบบเปิดนะก็เป็นมุ้งจีบแต่ราคามุ้งจีบแพงกว่าเท่าตัวนะจ๊ะไม่ใช่เท่าตัวหลายเท่าตัวนะคะแต่ว่า feel การใช้งานมันใช้งานง่ายมีไฟหลืบให้อีก
เดิมแล้วอะค่ะตรงเนี้ยเขาจะปรับตอนแรกเป็น3ห้องนอน
สามห้องนอน
ใช่ค่ะเราปรับเป็น2ห้องนอนแบบกว้างๆเลย
เป็น 2ห้องนอนกว้างๆเลยอ๋อโอเคมาดูกันจ้ะเอาห้องไหนก่อนอันนี้ห้องอะไร
ใช่ ค่ะ อันนี้ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่ไว้ทีหลังจ้ะมาห้องนอนเล็กก่อนเพราะห้องนอนเล็กก็น่าจะสวยไม่แพ้ห้องนอนใหญ่จ้ะ
เดี๋ยว ค่ะ
หาย โอ้ยมันใหญ่มากเลยอะเบล
กว้างค่ะจริงๆแล้วอะค่ะคือตรงเนี้ยเดิมแล้วอะค่ะเขาจะกั้นพื้นที่ตรงนี้
กว้างไหม กว้างนะ อ๋อฉันนึกออกแล้วเดิมเขากั้นตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวใช่ไหม
ใช่ ใช่ เหมือน ใช่ค่ะเป็นแบบพวกวางของใช่
เราแขวนเสื้อผ้าตอนนี้ทุบออกเปิดพื้นที่จ้ะเธอ Bay window ใหญ่มาก ใหญ่ไหม
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากเลยเอาเลื่อนมาสิ
นี่
โอ้เอาเลื่อนมาเปิดกลางก็ได้อะเอาเปิดซ้ายขวาออกไม่ใช่เปิดซ้ายขวาออกซ้ายขวาก็ได้นะคะหรือคุณจะผลักตรงนี้ก็ได้นะ นี่คือข้อดีของบาน3ตอนนะคะก็คือมันจะได้ช่องโล่ง2ใน3เวลาเราเปิดนะคะออกมาระเบียงข้างนอกเดิมผนังมันสุดตรงไหนอะเบล
สุดนี่เลยค่ะ
สุดนี่เลยตีทะลุ
กันนี่เลยเราก็เปิดใช่ค่ะ
ก็ได้พื้นที่โล่งเป็นระเบียงเอามาดูระเบียงมาดูระเบียงไอ้บ้านนี้มันยาวมากเลยนะเห็นไหม เจ้าของบ้านบอกบ้านพี่ไม่ใหญ่เลยบ้านเล็กไม่ใหญ่ตรงไหนคะ อีกกระเบื้องยางปกติฉันปูบ้านหลังอื่นนะจ๊ะ1วันวันครึ่งเสร็จบ้านนี้3วันเสร็จค่ะกลัวจะปูเสร็จเห็นไหมนี่ระแนงพรางตาเดิมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เดิมไม่มีก็พรางปิดใหม่หมดนะคะนี่ฟังก์ชันอะไรอะ
โล่งๆเลย ซักล้างค่ะ
ซักล้างเครื่องซักผ้าอยู่บนนี้ไหมเนี่ย
ใช่ เครื่องซักผ้าอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมา
มาค่ะเดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวมาเครื่องซักผ้ามาปรับโทนพื้นใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นประตูเข้าไปในบ้านนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในไม่ต้องดูกันเลยเปิดให้เขาดูหน่อยสิ
ไปในบ้านใช่
เปิดให้เขาดูหน่อยสิว่าเราเข้าได้จริงนะเอ้ยเป็นไงล่ะคะเดินเข้าไปเลยจ้า เดินไปวงกลมเลยมึง เดินไปวงกลมเลย มาห้องนอนไปหรือยังพร้อมนะมา กว้างมาก
กว้าง กว้างมาก
กว้างมากจริงกว้างมาก คุณบ้านเดี่ยวอายจ้ะฉันพูดเลยนะบ้านเดี่ยวอายจ้ะห้อง master bedroom ค่ะ ตรงนี้เราทำอะไรบ้าง
ค่ะตอนแรกผนังเนี่ยค่ะมันจะมีหน้าต่างบานเดี่ยวตัวนี้ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือเราเพิ่มเป็น2ช่องเลย
สองช่องนะคะเป็นหน้าต่างซ้ายขวาเตียงอยู่ตำแหน่งนี้นะคะตรงนู้นละเบล
ก็จะเป็นแบบ ตรงนี้นะคะจะต่อขยายห้องน้ำแต่ห้องนี้จะเอาไว้สำหรับอาบน้ำเฉยๆค่ะ
ขยายพื้นที่ออกมาเป็น shower rain shower นะคะมีไฟเหลืองให้เหมือนกันเลยห้องน้ำโทนสว่างลายหินอ่อนพื้นโทนสีเทาเรียบเรียบคุณมันดูแบบว่า ผู้ดีมากเลยอะผู้ดีไหมผู้ดีมากเลยนะจ๊ะแถมชุดกระจกก็เป็นกระจกบานเลื่อนขีดดำเลิศ
ใช่ค่ะ เข้ากันมาก
เลิศจริงๆมามุมนี้นะจ๊ะเป็นมุมอะไรเบล
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นติดตั้งทีวีค่ะเดิม
ติดตั้งทีวี
ใช่ค่ะเดิมแล้วอะค่ะอันนี้จะเป็นกั้นพื้นที่
ตามแนวเสาเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี
อ๋อ
บานเลื่อนใหญ่ค่ะเป็นบานเลื่อน
เดิมเป็นบานเลื่อนเข้ามาในห้องหนึ่งห้องกลางปูพื้นใหม่ทำฝ้าใหม่นะจ๊ะทำระดับอะไรใหม่ไฟใหม่แน่นอนนะจ๊ะสว่างสวัยเสาร์นี้เห็นเจ้าของบอกเดี๋ยวจะมา
ใช่
decorate นะคะทำเป็น shelf เป็นตู้อะไรไม่รู้ของเขานะเดี๋ยวเขาจะมาทำอีกทีหนึ่งตอนหลังแต่ตอนนี้เราส่งมอบงานพื้นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะสนุกเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันว่าบ้านหลังนี้ตกไปที่ราคาเท่าไหร่ สวยงามตามท้องเรื่องใหญ่เวอร์สรุปงานกันนะจ๊ะมาเริ่มจากชั้นหนึ่งทำอะไรบ้างเบล
ค่ะเราปรับเปลี่ยนหน้าตาบ้านหลังนี้ใหม่
ก็คืองานระบบทำใหม่นะคะหน้าตาบ้านไม่ต้องพูดถึงนะคะไม่เหลือโครงเดิมเลยนะคะบ้านหลังนี้ได้มาตอนสภาพก็ไปตามรูปเอานะจ๊ะก็คือรีใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะทั้งภายนอกและภายใน
ใช่
built-in ห้องนงห้องน้ำจัดใหม่หมดนึกว่าอยู่โรงแรมรีสอร์ทเลยนะจ๊ะก็ต้องติดตามชมนะจ๊ะว่าหลังอื่นของเราจะเป็นแบบไหนต่อสำหรับราคาหลังนี้งบประมาณทั้งสิ้นใช้ไปทั้งหมดทั้งสิ้น
3,900,000 บาทค่ะ
3,900,000 บาทนะจ๊ะสำหรับหลังนี้เลยนะจ๊ะโอ้ย renew ยิ่งกว่า renew นะจ๊ะเกือบจะได้ new แล้วนะจ๊ะ สนใจนะคะติดต่อมาที่นี่เลยนะจ๊ะ Facebook Instagram TikTok bollydesign878 รวมถึง YouTube bollydesign878 on TV 0886292878 นะจ๊ะเป็น Line Official ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ PROJECT 51 บ้านเอกชัย109 สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ